ไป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 เราไปเที่ยวกันไปเราไปเที่ยวกันไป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 เราไปเที่ยวกันไปเราไปเที่ยวกันเฮ้ยเราอยากไปทะเลอ่ะเฮ้ยเราอยากไปภูเขาเฮ้ยเราอยากไปดูดอกไม้เฮ้ยหรือเราจะไปภูเขาเออเราอยากไปดูดาวอ่ะเออเราอยากไปดูดาวเออแล้วเราจะไปกางเต็นท์เราอยากไปดูทะเลหมอกเราอยากจะไปตรงไหนนะคิดไม่ออก ไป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 เราจะไปไหนกันดี
นั่นเอง
สวัสดีค่ะ ช่อง Popklin นะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ฝนมานะคะ วันนี้นะคะช่อง Popklin นะคะ ไปหาซื้อทุเรียนกินนะคะ ก็โอ้โหฝนมาพอดีเลยอะ
เสียงดังมาก
ฝนมา วันนี้เราไปหาทุเรียนมากินนะคะ ก็ได้ทุเรียนมา2 ถาดนะคะ นี่นะคะ ก็ วันนี้เป็นหมอนทองเลยนะคะ โลละ130เอ้ย140 140นะคะ
เอา
อันนี้อีกเจ้าหนึ่งนะคะ นี่เป็นเจ้าแรกนะคะ แล้วก็อีกเจ้าหนึ่งนะคะ285 บาท เอาลูกย่อมๆมานะคะ เราจะดูว่าอันไหนมันอร่อยกว่ากันนะคะ ซื้อ2เจ้าเลยนะคะ แล้วก็มา นี่อันนี้ไม่ค่อยสุกนะคะ อันนี้กรอบๆนะคะ เนี่ย285 บาท เดี๋ยวเราแกะก่อนนะคะ จะได้เห็นนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ เห็นยังคะ
ไม่เห็น
เห็นเถอะค่ะ เนี่ยเห็นยังคะ เราไม่ได้ซื้อลูกใหญ่นะคะ เราซื้อลูกย่อมๆนะคะ เดี๋ยวกินแล้วเดี๋ยวเป็นลมตายนะคะ กลัวจุกนะคะ โอ้โห285 บาทนะคะ ถุงนี้แล้วก็ถุงนี้210 บาทเอง210 บาท ลูกเล็กนะคะ ก็อย่างเงี้ย พอได้นะคะ มาลองกินกันนะคะ อันนี้ลูกใหญ่อ่ะ อันกินอันนี้ก่อนนะคะ เพราะอันนี้จะงอมกว่า โอเค